สนามมราชภัฏเลยต้อนรับการมาเยือนของกระรอกสายฟ้า
สีแสบครับ
ขอนแก่น
อดิศักดิ์นารโท
ชมการแข่งขันฟุตบอลปุ๋ยรุ่งอรุณ thaileague สามนะครับซึ่งวันนี้
หมายเลขเจ็ดศิลวิทย์ภูถาวรหมายเลขแปดนวมินทร์ชัยประเสริฐ
จะเป็นการแข่งขันในนัดที่สองนะครับ
หมายเลขสิบธนพัฒน์แวมประชากัปตันทีมครับ
สีน้ำเงินเลยนะครับกางเกงสีน้ำเงินแล้วก็
ส่วนหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็คือโค้ชน้องครับจตุพงษ์ทองสุข
ถุงเท้าสีน้ำเงินนะครับผู้รักษาประตูนะครับ
ผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเกมครับเมืองเลยยูไนเต็ด ที่พัชระชัยนรงค์ พัชระเปิดเข้ากลางนวมินทร์เปิดมาไม่ดีครับยูไนเต็ดพาบอลขึ้นมาอภิเดชกระชากขึ้นมากระชากขึ้นมาเร็วนะครับลูกนี้เปิดเข้ามา เอาละครับ ยิงโอ้โหช้าไปหน่อยครับโดนบล็อกโอ้โห ขึ้นมาเองมองไกลเปิดยาวไม่ผ่านนวมินทร์ธนพัฒน์แป้ต่อมาที่โอมักบ้าแทงต่อโอ้โหสวยไปแล้วครับ พัชระชัยนรงค์ไปที่ยิงโอ้โหข้ามคาน ทำกันได้สวยแล้วครับลูกนี้ โอ้โหอภิเดชจันงามครับลูกนี้ ยิงด้วยเท้าซ้ายข้ามคาน ดูภาพช้าครับ พัชระชัยนรงค์ รับบอลจากโอมักบ้าแล้วก็เปิดไปที่เสาสองครับไม่ยิงเอง ใจกว้างแล้วครับลูกนี้ บอลมันก็กระเด้งกระดอนแล้วก็ยิงข้ามคานไปเลยครับ เอาแล้วครับอภิเดชจันงามเปิดเข้ากลางโมงไว้ได้ครับ มาเข้าทางพัชระชัยนรงค์พัชระพัชระยังได้อยู่คืนกลับหลังมายิงลูกนี้โอ้โหน้ำหนักนี่ ทิศทาง ธนพัฒน์แวมประชาครับยิงลูกนี้เกือบเสียบ ก้นตะข่ายครับ น้ำหนักนั้นแรงมากแต่ว่าข้ามคานไปนิดเดียวครับดูภาพช้านี่พัชระนั้นไปต่อไม่ได้ต้องคืนกลับหลังมาครับ แล้วก็ เฉียว คานไปนิดเดียวครับ เปิดยาวขึ้นมา เดี๋ยวเวลามงไม่ได้ครับมงอีกทีธนสัน โอ้ได้บอลแล้วครับขอนแก่นเปิดเข้ากลางสวยครับสิบสี่ออกไปด้านขวาโอ้โหเหลวจีขึ้นมาเลยยิงโอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โห ตัวเล็กครับแต่ว่าความเร็วนั้นจัดจริงๆครับขึ้นนำ หนึ่งศูนย์เลยครับขอนแก่นมอดินแดง เอฟ ซี เป็นโอกาสจังหวะยิงครั้งแรกเลยนะครับก็เป็นประตูเลย อือหือ ธนวัฒน์เลิศฤทธิ์ครับยิงลูกนี้ โอ้โหตัวไม่ใหญ่นะครับแต่ว่า ความเร็วนั้นกองหลังเมืองเลยเอาไม่อยู่ด้าน ด้านซ้ายอีกแล้วครับที่โดน คู่ต่อสู้ทำประตูได้นี่ นัดที่แล้วนี่ก็ด้านซ้ายครับ ลูก
ขอนแก่นมอดินแดงฟุตบอลคลับ
ลูกลักษณะคล้ายๆกันนะครับ
ขึ้นนำแล้วนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
ที่เมืองเลยยูไนเต็ดโดนขอนแก่น เอฟ ซี นำก็แบบนี้แหละครับ
จากการยิงของหมายเลขเก้าสิบเก้านะครับธนวัฒน์เลิศฤทธิ์นะครับ
เป็นการบ้านของ อภิเดชจันงามครับตามมา เก็บบอลได้กระชากเข้ามาเองแล้วก็ยิงโอ้โหข้ามคานไปเยอะครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาเล่นฝั่งขวาแล้วครับอภิเดชจันงามตั้งท่าจะยิงเลยครับ ขอนแก่นมอดินแดง ยิงลูกนี้โอ้โห ได้ลุ้นเลยครับ กะเล่นสามเหลี่ยมเลยฮะ เจษฎาพรมัคครม วีระบอลได้
ตัดชัยเปิด
จับบอลลงสวยครับยิงไกลโอ้โหกฤษณะขานวงครับยิงลูกนี้ เบาแล้วก็ไม่ตรงกรอบธนรัตน์แนวโอโลเปิดขึ้นมา มงเสยต่อเอาแล้วครับ ธนพัฒน์วันประชาเปิดต่ออภิเดชจันงามยังไม่ยิงแล้วเข้าซ้ายยิงโอ้โห ยังติดเซฟอยู่ครับ ขวานี่ไม่ยิงจริงๆครับ ยังไงก็ต้องล็อกเข้าซ้ายครับ อภิเดชจันงาม ดูภาพช้าลูกนี้จังหวะยิงของอภิเดชจันงามครับนี่ครับมันไม่หนีตัวมากนัก ครับมาทีนี้สองสามคน พลิกสวยครับลูกนี้เอาแล้วครับโอมักบ้าได้บอลโอมักบ้าออกไปด้านกว้างสวยครับอดิศักดิ์นารโทอดิศักดิ์เล็งแล้วยิงลูกนี้ น้ำหนักได้ครับแต่ว่าทิศทางนั้นมัน ตรงตัวผู้รักษาประตูครับยิงไกลผู้รักษาประตูก็ กิตตินเปิดยาวมงไม่ได้ครับมากันดีไปแล้วแต่ว่ามงมาให้ ขอนแก่นมอดินแดงเปิดมาโอ้โหลูกนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับ เข้าหรือเปล่าเกือบเข้าสกัดออกมายังมาเข้าทางผู้รักษาประตูเจ็บอยู่ครับ ธนรัตน์แนวโอโลเจ็บโอ้โหยิงลูกนี้เพื่อนในแต่ <coughs> นี่แหละครับขอนแก่นมอดินแดงบุกกันขึ้นมาก็ มาสามครับโอ้โหสองต่อหนึ่งจิ้มลูกนี้บอลนั้นไหล เกือบ เข้าประตูแล้วครับมีวีรชัยมาสกัดออกมา นี่แหละครับเอาไม่อยู่จริงๆครับ แต่ละตัวนี่เร็วมากนะ นี่ครับ ก็เจ็บครับ เปิดยาว โหม่งสกัดไว้ได้แถวสองเก็บได้อีกแล้วครับขอนแก่นมอดินแดงจิ้มต่อโอ้โหหลุดโล่งแล้วยิงอีกทีคราวนี้ล้มตัวรับไว้ได้ครับธนรัตน์แนวโอโร เปิดต่อก็ไม่ดีอีกศิลวิทย์ตัดบอลได้อ้าวเสียบอลอีกแล้วครับโอ้โหศิลวิทย์ ใบเหลืองครับไม่รอด ดึงเสื้อจนยืดเลยครับ ดูสีหน้าบอกโอ้โหมันเหนื่อยมันจนปัญญาจริงๆครับไม่รู้จะ ขอนแก่นมอดินแดงนี่เล่นเหมือนมีสิบห้าคนครับโอ้โห คุมพื้นที่ไว้ได้หมด จะได้ฟรีคิกครับ ยิงเลยครับลูกนี้โอ้โห โอ้โหเข้าประตูไปอย่างสวยงามครับ เท้าซ้ายสุดยอดเลยครับ โอ้เท้าซ้ายพุ่ง โค้งเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปอย่างสวยงามเลยครับ เจษฎาพรมัคครมครับโอ้โห สุดสวยครับวันนี้ ลูกนี้นี่น่าจะติดอันดับในลูก สวยที่สุดในรอบ
ช่วงท้ายเกมนะครับขอนแก่นมอดินแดง
สัปดาห์แล้วครับ
ยิงขึ้นนำอีกแล้วนะครับเป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับ
ขึ้นนำสองศูนย์แล้วครับโอ้โหงานยากงานลำบาก
จากการยิงลูก
งานหนักของเมืองเลยยูไนเต็ดแล้ว
เซตพีซลูกไฟเลยนะครับหมายเลขเก้านะค้รับเจษฎากรมัคครมนะครับ
โอ ระยะไกลมากนะครับแต่ว่ายิงนี่เสียบสามเหลี่ยมเข้าไปอย่างหมดจดเลยครับนี่เท้าซ้ายครับโอ้โห สวดเข้าไปเลยครับ หมดสิทธิ์รับ ธนรัตน์แนวโอโรครับได้แต่ พุ่งคว้าลมครับโอ้โห เล่นสั้นๆกันโอ้ชิงกัน
ทดเวลาการแข่งขันในครึ่งหลังนะครับ
ครึ่งบอลหนีได้สวยแล้วครับยิงอีกทีโอ้โห
สองนาที
ต้องเซฟครับ แถวสองยังครับบางบอล เหนียวแน่นมากเปิดเข้ามาได้ดีด้วยโอ้โหแต่ว่าโดนสกัดขึ้นมาแถวสองก็ยังเก็บได้อยู่ยิงโอ้ยปั่นลูกนี้ เจษฎาพรอีกแทงต่อลูกนี้สวยครับโฉบมา พลิกได้โอ้ต่อย้อนกลับมาข้างหลังครับกฤษณะยิงโอ้ย ยิงเอายิงเอาครับช่วงนี้ <laughs> ยิงกันมันจริงๆกฤษณะขานวงครับได้ยิงครั้งที่สามติดต่อกัน นี่นะครับปั่นด้วยเท้าขวาข้ามคาน ผู้ตัดสิน เกิกเกียรติเหลาสิงห์ครับเป่านกหวีด
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกนะครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับ
เมืองเลยยูไนเต็ดนะครับ
สองต่อศูนย์
ของหมายเลขเก้าสิบเก้านะครับธนวัฒน์เลิศฤทธิ์
เดี๋ยวเรา พักกันสักครู่หนึ่งนะครับ
นะครับการยิงของ
พบกับสิ่งที่น่าสนใจเรามาพบกันใหม่ในครึ่งหลังครับ
หมายเลขเก้านะครับเจษฎากร
เริ่มเกมครับขอนแก่นบอลแดงเปิดก่อนลูกนี้ เปิดยาวไปไม่ผ่านธนสัน ธนพัฒน์ยิงโอ้โหลูกนี้ย้อยโอ้โห นึกว่าหายไปแล้ว ก็ยังข้ามคานเหมือนเดิมครับ นิดเดียวครับ เกือบเสียบสามเหลี่ยมไปแล้วครับ ไม่ถึงคืบนะฮะข้ามคาน ตัดบอลได้แล้วครับตอนนี้พลิกได้แล้วเล่นมาให้ที่อภิเดชอีกทีอภิเดชเปิดเข้ากลางมาแถวสองยังไม่ยิงเปิดโอ้โหชนเสาโอ้โห โอ้พลาดโอกาสครับชน <laughs> ดูภาพช้าครับลูกนี้ พัชระครับยิงชนเสา หยอดมาลูกนี้เสาสองโอ้หลุดสาประตูปัดครับเกือบข้ามขวามาถึง เปิดมาลูกนี้เอาบอลลงสวยครับโอมักบ้าโอ้โหจับบอลยาวเปิดเข้ามาลูกนี้โดนตัดได้แล้วครับเอาแล้วครับเมืองเลยยูไนเต็ดเล่นชิงจังหวะเดียวทันที ธนพัฒน์แวมประชาเปิดมาสมศักดิ์มุสิกพันธ์โอ้โห สมศักดิ์ทำอะไรครับ ก็กะจะแปรให้เข้าเสาสองนู่นแหละครับ <laughs> แต่ว่ามันผิดเหลี่ยม ก็วางเท้าซ้ายไม่ดีครับลูกนี้ก็พลาดโอกาส ต่อบอลกันขึ้นมาสวยแล้วครับเนี่ยธนพัฒน์แวมประชาให้ทันทีครับแล้วก็ ไม่เล่นเท้าซ้ายครับ <laughs> ไม่ได้ยิงครับแล้วก็จะโดนโต้กลับแล้วลูกนี้โอ้ยเหลวจีมาเลยยิงทันทีเรียบร้อยครับ โมงบอลหล่นลงมาเอาแล้วครับได้บอล มาที่ อภิเดชอภิเดชจันงามเล่นต่อลูกนี้ไปแล้วครับโอมักบ้าเปิดเข้ามากลางลูกนี้บอลก็เด้งกระดอนโอ้โห บอล เล่นสั้นๆทันที ธนพัฒน์แวมประชาเปิดเข้ามากลางลูกนี้ขึ้นโมงครับดิวล่าโอ้โหยังสกัดบอลลอยโด่งอยู่ยังไม่พ้นหน้าประตูโมงอีกที ก็เบาครับเข้ามือรักษาประตูอภิสิทธิ์ วีระชัยทุ่มมา เอาละครับพลิกได้แล้วโอมักบ้ากระชากมาเองโอมักบ้าเปิดเข้ามากลางลูกนี้ แถวสองยิงโอ้โหเอาละครับโอ้ตามมาแล้วครับหนึ่งประตูต่อสอง พยายามอยู่นานครับโดยอภิเดชจันงามลูกนี้ โอ้โหก็เป็นผลสำเร็จแล้วครับลูกแรก ก็ถือว่ามาในช่วงเวลาที่ กำลังเหมาะสมครับ
เอาละครับ
<laughs> นาทีที่หกสิบสี่
เมืองเลยยูไนเต็ด กลับเข้าสู่เกมได้สำเร็จนะครับเป็นการจุดประกายความหวังให้กับเมืองเลยยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากการยิงของหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ อภิเดชจันงาม
นี่ครับก็เกือบล้นแล้วครับเปิดมานี่ อภิเดชจันงามรออยู่เสาสองแล้วก็ยิงสวนตัวผู้รักษาประตูเข้าไปเลยครับ ตอนนี้ผู้เล่นของขอนแก่นมอดินแดงเจ็บอยู่ครับ ธนวัฒน์เลิศฤทธิ์ โอ้โหไม่ได้ครับอดิศักดิ์นั้นรออยู่แล้วเอาแล้วครับเปิดมาไม่ดีเช่นกันแทงต่ออภิเดชโอ้โหล้ำหน้านิดเดียวครับ โอ้อภิเดชมาจากข้างหลังครับโอ้โห ล้ำหน้าครับ ผู้กำกับเส้นยกธง คือทะลุมาจากข้างหลังครับเดี๋ยวดูภาพช้าลูกนี้ว่าล้ำหรือเปล่านะครับนี่เปิดมาก็ธนพัฒน์ดักได้แล้วก็ นี่ครับอภิเดชจันงามครับ อืมก็มันก็ก้ำกึ่งครับจังหวะนี้ ก็ว่ากันไปตามคำตัดสินครับ <laughs> โอ้โหอภิเดชไปที่วีรชัยโอ้โหทะลุแล้วครับลูกนี้วีรชัยยังทันอยู่วีรชัยเปิดเข้ามายิงโอ้โหย้อยลูกนี้โอ้โห นี่จ่ายทะลุช่องลูกนี้สวยมาก โล่งๆแล้วครับมีพื้นที่มีเวลาเปิดเข้ามาแล้วก็นี่แหละครับมันแป๊กครับย้อย สมศักดิ์มุสิกพันธ์ครับได้โอกาสสองครั้งติดๆ ยังทำพันมาที่โอ้ กระชากมาได้ครับอภิเดชจันงามเปิดมาลูกนี้โอ้โห ไม่แฮนด์ครับ <laughs> โอ้โหฟ้องเอาแฮนด์บอลกัน เสียงดังระงมกันทั่วสนามถามผู้ตัดสินว่าทำไมไม่ได้แฮนด์บอลดูลูกนี้ครับ แฮนด์หรือเปล่าดูกัน นี่ครับอืม เดี๋ยว มุมนี้ก็ยังไม่ชัดนะ เนี่ยครับ โอ้โหคือ ลักษณะแขนนี่มัน มันเหวี่ยงตามบอลนะครับมันกระดอนตามบอลนี่ก็ อภิเดชต่อทันที แล้วครับเล็งแล้วธนพัฒน์แวมประชาเปิดขึ้นมาโมงเดียวล่าโอ้ย ไม่ถนัดครับ บอลมันต่ำไปมงออกหลังไปเองครับไม่มีอะไร ก็เหลืออีกครึ่งนาทีครับ ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วสำหรับ ขอนแก่นมอดินแดงตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ ก็เป็นนั้นว่าเมืองเลยยูไนเต็ดแพ้คาบ้านอีกแล้วครับ
โอ้ หมดเวลาการแข่งขันแล้วนะครับก็เป็นนั้นว่า
หนึ่งประตูต่อสอง
เมืองเลยยูไนเต็ดนะครับ แพ้ให้กับทีม
ขอนแก่นมอดินแดง
ขอนแก่นมอดินแดงฟุตบอลคลับไป
ทีมเยือนครับก็เก็บสามแต้มกลับบ้านได้สำเร็จ
หนึ่งประตูต่อสองนะครับแม่ไล่ไม่ทันนะครับ
จากการยิงของธนวัฒน์เลิศฤทธิ์
การยิงของ
ในนาทีที่ยี่สิบแล้วก็เจษฎาพรมัคคลมนาทีที่สี่สิบสี่ส่วนเมืองเลยยูไนเต็ดได้ประตู
หมายเลขสามสิบห้านะครับธีรวัฒน์ หมายเลข โอ้ยิงเป็นประตูเลยนะครับหมายเลขเก้าสิบเก้านะครับธนวัฒน์เลิศศรีนะ
ตามมา ในครึ่งหลังนะครับจากอภิเดชจันงาม